สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องโชติกาชาแนลนะคะ วันนี้จะพาดู ดาวเรือง นี่เห็นไหมคะ พืชไร่ส่วนผสมของเรานะคะ ออกดอกแล้ว ดายหญ้ามันก็ขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ยกำจัดวัชพืชไม่ไหว ตัดหญ้าเอา ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ เราจะใช้เป็นดายหญ้าเอา แล้วก็ตัดหญ้าเอา ดูนะคะ สวยงามมากเลย อันนี้อันนี้ก็โอ้ยทำไงเนี่ย จะพาดูดอกก่อน ก่อนที่เราจะไปดูฝรั่งเราดูดอกไม้กันก่อนนะคะ นี่นะคะดูได้เลย ดูได้เลย ทางไร่ของเรานะคะ ดูนี่ก็จะได้เก็บละรอตรงนี้ให้มันบานขึ้นมาอีกนิด ก็จะได้เก็บนะคะ ก็ให้ตรงนี้บานขึ้นมาก่อน อันนี้ก็ไปดูฝรั่งกัน ดูนะคะ ว่ามันดกแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็ได้ปลูกเสริมเข้าไปอีกให้มันถี่ขึ้น เป็น ให้ถี่จัดๆคือเมตรห้าสิบนะคะ สลับกันทำสาว นี่ดู มันจะดกมากเลยนะคะ แต่เราไม่ต้องจำเป็นต้องเอาไว้หมด กิ่งละลูกพอนะคะ หกลูกก็หกกิ่งนะคะ นี่ดู เราได้ห่อไปเยอะแล้วนะคะ น่าจะ ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้นับ <laughs> เราต้องไปดูก่อนว่ามันได้กี่ถุงแล้ว แล้วก็จะมีดาวเรืองอยู่ในนี้นะคะ เราปลูกพืชไร่ส่วนผสมนะคะ ไม่ใช่ไร่นาส่วนผสม แต่เป็นพืชไร่ส่วนผสมนะคะ สวยงามมาก ดู ถุงที่เราห่อนะคะ อันนี้คือรอบสอง ของการทำสาวนะคะ แล้วก็จะมีดาวเรือง เราก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ พอมันหมดแล้วก็กำจัดวัชพืชแล้วก็ เอาเสาหลักตรงนี้ออกแล้วก็เก็บเชือกแล้วก็ปลูกอีกนะคะ จะหมุนเวียนกันไปแบบนี้นะคะ นี่ดู ความงามของสวนเราของไร่เรานะคะ จะให้ไปพาไปดูตรงที่มันดกดกมากดก มันมีสูตรนะคะ ทำให้ดก ทำให้ลูกขาวลูกใหญ่ลูกกรอบลูกหวานมันมีสูตรนะคะ ทำยังไงถึงไม่มีเพี้ยนะคะ อ้าว ตรงนี้ลืม เนี่ยเห็นไหมคะ <laughs> ลืมห่อ เราต้องเก็บรายละเอียดทุกวันแล้วนะคะ ให้ดู ดูนะคะ ถุงเราเป็นถุงที่มันติดกระดาษข้างในนะคะเพราะว่าเรายิงสปริงเกอร์บนกำจัดเพี้ยนะคะเพี้ยทุกชนิดเพี้ยไฟลายลายแดงเพี้ยหอยเพี้ยแป้งอะไรจะไม่มีนะคะ มันจะ กำจัดได้นะคะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการที่เรายิงหัวสปริงเกอร์ บนต้นหัวฝรั่งนะคะ มาดูได้เลยเราเริ่มห่อเป็นรอบที่สองของการทำสาวแล้วนะคะดูดูดู ต้นดกมากรอบนี้คาดว่า สองร้อยกว่าต้นเนี่ยมันจะได้ประมาณ น่าจะได้สองหมื่น เฉพาะแต่ตรงนี้นะ เราเราถ้าเกิดมันได้เยอะกว่านี้ก็ไม่เป็นไรแต่เราคาดว่ามันจะได้ประมาณประมาณสักสองหมื่นนะคะ สองหมื่นแต่มันจะ ถ้าเกิดมันจะเก็บเก็บทุกรอบแบบ รุ่นนี้แล้วก็ลูกที่เป็นดอกเนี้ยมันน่าจะอยู่ที่ ก็น่าจะเกินสองหมื่นอยู่แล้วสองหมื่นลูกนะคะ ดูได้เลยนะคะบรรยากาศไร่ของเรา เดี๋ยวเราให้มันบานกว่านี้เราจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะอันนี้มันเริ่มนะคะ ดูดอกได้เลยเห็นไหมคะ ถ้ามันมีหนอนเราก็กำจัดหนอนนะคะอันนี้ไม่ใช่หนอนมันเป็นแมงอะไรไม่รู้ นี่นะคะไม่ใช่หนอน เนี่ยจะสวยงามมากเลยมาดูตรงนี้ ทำไมมัน บานไม่เท่ากัน ทำไมดอกมันบานไม่เท่ากันก็ไม่รู้ดูดูตรงนี้นะคะสวยงามมากนะคะ เออ ต้องรอให้ตรงกลางนี่มันบานก่อนเราถึงจะเก็บได้นะคะ นี่ชิป อันนี้ก็จะได้เก็บได้แล้วดูหน่อยสิ ทำไมมันยังอยู่ในนี้อีกอะ เราต้อง เพิ่มตัวยาเข้าไปอีกนะเนี่ย ปกติเราไม่ไม่ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะถ้าเกิดไม่ปลูกดาวเรืองอ่ะ เราจะไม่ฉีดเลยนะคะ พอดีฝนตกมันต้องฉีดดาวเรืองเนี่ย แต่ปกติฝรั่งเราจะไม่ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ฉีด นะคะดูได้ดูได้เลย สวยงามมากอันนี้มันยังไม่ไม่เป็นดอกหมดนะถ้าเกิดมันเป็นดอกยิ่งกว่านี้จะสวยงามแค่ไหนนะคะดู อันนี้คือพืชไร่ส่วนผสมของเรานะคะ ไม่ใช่มีแค่ฝรั่งนะคะดูต้นนี้ เนี่ยจะดกมากเลยเห็นไหมฝรั่ง ดกมากแต่เราเราคงเอาไว้ไม่หมดขนาดนี้คือเป็นลูกที่เผื่อเลือกไงถ้าเกิดลูกไหนมันสวยแล้วก็คัดเอาลูกนั้นที่ห่อนะคะ อันนี้เราก็ไปกิ่งสองลูกได้เลยแต่ถ้าเกิดสามกิ่งหกลูกมันก็ไม่ไหวเอาไว้สักประมาณสักสี่ลูกพอ เนี่ยตรงนี้มันจะไม่ไหวรับรับน้ำหนักไม่ไหวถ้าเกิดเป็นหกลูก กว่าจะโตมันก็คงจะหักนะคะ ต้องดูก่อนว่ากิ่งมันใหญ่ไหมเราสามารถเอาไว้ได้ไหมห้าหกลูกอะไรเงี้ย ได้เลยได้เลยดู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 สวยงามมากนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะคะโชติกาชาแนลนะคะเป็นอีกช่องหนึ่งของเรานะคะ นี่เลยดูได้เลย รอบที่สองของการทำสาวนะคะรอบรอบที่แล้วได้แค่สองร้อยกิโล รอบนี้ก็คงอีกประมาณสองเดือนนะคะหลังจากที่เราห่อสองเดือนสี่สิบห้าวันหรือหกสิบห้าวันเราก็จะได้เก็บนะคะ ยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ